หากคุณมีเงิน 5,000 บาท คุณจะเลือกเอาไปทำอะไร ผมเลือกที่จะลงทุนครับ ทำไมต้องลงทุน แค่นอนปกติธรรมดาก็ได้ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าการนอนที่ดีจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริง ๆ ครับ หากคุณต้องขับรถไกล แต่คุณพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วคุณต้องเกิดอุบัติเหตุ ใครครับจะเสียใจ เมื่อก่อนเนี้ยผมชอบนอนตกหมอนทำให้ปวดคอ และที่สำคัญเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยไปทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ ผมก็รู้แล้วว่าชีวิตมันแย่มากจริง ๆ จนวันนี้ผมได้พบกับแบรนด์ ibed Topper ที่เพิ่มความสบายในการนอนของคุณทำให้คุณหลับลึกไม่ตื่นกลางดึกอีกต่อไป ชุดผ้าปูที่นอนที่ดี ควรเป็นผ้าปูที่นอนที่ระบายความร้อนได้อย่างดี และสำหรับหมอน ควรนุ่มและรองรับสรีระคอได้อย่างพอดี คุณไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับ แค่คุณลองดู เริ่มจากการนอนให้เต็มอิ่ม เปลี่ยนหมอน ชุดผ้าปูที่นอน แต่ถ้าคุณลงทุนกับการนอน มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริง ๆ